สวัสดีครับ พบกับช่องสีชมพูเหมือนเดิมนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับ ผมก็ เหมือนเดิมนะครับแอดมินก็จะพยายามหาโพยที่มันน่าสนใจหรือว่าสูตรที่น่าสนใจที่แบบแม่นๆนะครับ ที่ แอดมินชอบนะแอดมินชอบคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแต่ว่าแบบเป็นการออกสูงสูงนะครับผมอันนี้แอดมินชอบมากเลยชอบมากก็คือสูตรเลขไหลนะครับเลขไหลคือจริงๆถ้าเลขไหลไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราใช้ตั้งแต่แรกเนาะมันทำให้เราถูกมาต่อเนื่องค่อนข้างหลายงวดเลยนะครับก็คือสูตรการจับอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน ไล่มาตั้งแต่งวด 16 กันยาเลยนะครับไล่มาถ้าเกิดใช้สูตรนี้นะ สูตร 09 แล้วก็เอามาจับกับ 368 นะเราจะถูกหวยแทบจะทุกงวดเลยนะครับแทบจะทุกงวดเลยอ่ะ มาดูไล่เรียงกันแบบอ่ะเพื่อตอกย้ำการถูกของงวดนี้นะ อ่ะ703เนาะถ้าเกิดเอา 0 กับ 9 มาจับกับ 368 นะอ่ะมี 03 เนาะนี่ ตอนนี้ก็ถูกนะ69 นะครับ 69 96 นี่ถูกนะครับผมตัวนี้ เห็นไหมเราจับกันนำใจเลขเหล่านี้เลขจะอยู่แค่นี้เลยวนไปวนมาอยู่แค่นี้เลยอ่ะ06นะครับ06นี่เห็นไหม ออก06นี่106ใช่ไหม106 2รอบ ตรงเลย89 8998 05 05ออกไหมหลุดนะ05นี่หลุดถือว่าหลุดนะแต่อะไรมี80ข้างหน้าก็จะเป็นคู่โต๊ดนะถือว่าได้ไหมก็ได้นะเพราะเป็นคู่โต๊ดอยู่แต่ว่าไม่ใช่เลข2ตัวนะถ้าเราซื้อ2ตัวไม่ถูก แต่ก็มีอันหนึ่งอันนี้ก็เน้นไว้แล้วกันนะถ้า2ตัวไม่ถูกนะ093นะครับ093 93ตรงๆนะครับ196 96ตรงๆนะครับเห็นว่า ในบรรดาตัวนี้มีแค่งวดเดียวที่ออกเป็นคู่โต๊ดด้านหน้าเลขด้านหน้านะ แล้วงวดนี้ล่ะ ในเมื่อมาตั้งหลายงวดเรียงมาขนาดนี้แล้วมีโอกาสสูงนะมีโอกาสสูงนะแต่เท่าที่ดูนะ มันมาทุกตัวแล้วเนาะมาทุกตัวแล้วนะมาทุกตัวแล้วแต่ มีอันหนึ่ง ในเนี้ยมีหนึ่งอันที่แปลกกว่าคนอื่นที่ แปลกมากๆกว่าคนอื่นก็คืออะไรคือตัวโต๊ด08ที่ออกไปนี่แหละมันออกมาด้านหน้าเนาะ เป็นไปได้ที่จะมาหลังนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ขอเน้นไว้เลยละกันตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมเน้นไว้เลยละกันนะ สี่เหลี่ยม0880คือยังไม่ออกท้ายเป็นตัวเดียวในเลขเหล่านี้ที่ยังไม่ออกท้ายแต่ตัวอื่นมีโอกาสซ้ำได้ไหมซ้ำได้เราเป็นแบบตรงแล้วอาจเป็นโต๊ดโต๊ดแล้วอาจเป็นตรงอะไรประมาณนี้เป็นไปได้นะแต่อันที่มีโอกาสน่าจะออกมากที่สุดถ้าใจมีนะ08นะ08แต่30น่าสนใจเหมือนกันนะคือใจมีแต่ชอบ3003ในงวดเนี้ยชอบ303เราคิดว่า มันคงไม่เป็น03อีกแต่ว่ามันน่าจะเป็น30ประมาณอย่างนี้เลยนะเป็นงานอย่างนี้แต่ว่า03ก็ลองมาแหละ3003นั้นมันชอบมาก แล้วตัวที่อีกอันหนึ่งก็คือ0880เพราะมันคิดว่า0มันต้องมาแหละงวดนี้ 0880 เป็นโอกาสสูงมากเลยนะสูงมากเลยนะ ถ้าเราไปจับกันเลขหลายตัวเนี่ย ก็ได้เห็นว่าใครมาเลขสักตัวหนึ่งมาจับเนี่ย0803เนี่ยโอ้โหแบบ เป็นไปได้นะ เป็นรูปก็จะเป็นแบบ308เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือสูตรเลขไหลดูกันเล่นๆคือถ้าเราใช้สูตรนี้มาเนี่ยเราถูกทุกงวดเลยนะเลขไม่แค่ไม่กี่ตัวนี้6ตัวเนี่ยวนไปวนมาอย่างเงี้ยออกวนไปวนมาอย่างเงี้ยแหละ ก็จะมีหลุดอยู่งวดเนี่ยงวดเนี้ยมันออกด้านหน้าเนาะถ้าซื้อ2ตัวไม่ถูกนะ แต่งวดเนี้ยอันนี้คิดว่าแบบมันต้องมาแน่เลย08เนี่ย0803เนี่ยมันต้องมาเนี่ยคือมันต้องมี0นะต้องมี0นะ แล้ว06 06มา2รอบแล้วมันจะมาอีกเป็นรอบที่3ก็ยากนะ ถ้ามี0ในเนี้ย มีว่า03กับ08น่าสนใจนะน่าจัดนะจัดไปเถอะนะ อันนี้ก็จะจัดเหมือนกันนะครับผมก็จะจัดเหมือนกันน่าจะตามนี้แหละ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันแล้วกันตอนหวยออกแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมถ้ามันมีสูตรอะไรที่น่าสนใจเลขอะไรในน่าสนใจแม่นๆนะครับมีจะมาพยายามรีบมาลงให้นะเพื่อเราจะได้เป็นแบบต้นทางเนาะ อันนี้อาจจะเริ่มไปปลายแล้วแหละเริ่มไปปลายแล้วเพราะว่ามินเพิ่ง เอาจริง ช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาได้คำนวณเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคำนวณเนี่ย ก็จะมาดูพวกเลขไหลเลขอะไรอยู่นะครับถ้าสมมติเพราะต้องใช้สูตรบางอันนะอย่างศาสตร์มืดเนี่ยต้องใช้สูตรค่อนข้างเยอะนะในการคำนวณแต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็เลยยังไม่ทำศาสตร์มืดอีกแต่ว่าเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวมาทำศาสตร์มืดกันละกันเดี๋ยวก็ ศาสตร์มืดตัวศาสตร์มืดจะเป็น เอาเลขที่มีโอกาสมากที่สุด3ตัวเนาะเพื่อให้เลข3ตัวตรงเนาะมานะครับผมตอนก็เข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าคือไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับก็เลยแบบคำนวณนะ แต่ว่าพยายามจะคำนวณให้อยู่นะครับผมก็จะใช้แบบมันก็จะใช้เลข อันสูตรหลายๆสูตรอะมาแล้วก็เพื่อเลือกเลขที่มีโอกาสออกมากที่สุด3ตัวนะ เดี๋ยวเราเมาส์กันอีกทีละกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม